สวัสดีจ้าพี่น้องมาฮอดบ้านแล้ว มาเบิง <laughs> สิพาเบิงปิ้งกบอยากกินปิ้งกบอยู่กรุงเทพบ่มีโตจังซี่พี่น้องมีแต่โตบักใหญ่มันเลยปิ้งบ่ได้มีแต่ได้ออม
กินข้าวแลงติ
ข้าวแลง
ปิ้งกบกับหยัง
ปิ้งกบแหน่เฮียนก็หกคืออิหยังนี่พี่น้อง
ปิ้งกบกับ
ปิ้งกบอยากตำบักหุ่งกับต้มหน่อไม้
ใส่เบิ่งกันนะกบ
เอาหน่อไม้มาเลยต้ม อันยายนุ่งเอามา เพิ่งหักเอาอยู่เฮียนนี่บุเพิ่นยายน้อยหักเอาได้อยากกับอัน ปิ้งกบบ่ได้กินโดน ไปเกตเดียนเนาะบ่ได้กินปิ้งกบมีแต่กบเฒ่าอยู่ในกรุงเทพแหม
เรือนก็ทันละเมียนอยู่พี่น้อง
เมียน เบิ่งเฮียนแหน่โฮกบักคักหนึ่ง
เรือนทันละเมียนอยู่
ตาดอนพุ่นโค้งไปพุ่นพี่น้อง
อะไรคือดอน
ดอนเฮียนนี่แหล้ว <laughs> มันหกหลาย แม่ยิ่งบ่อยู่
พู้นน่ะ มันคือนานสุกแท้
จักอีหยังขนเต็มอยู่ ถ้าถุงปุ๋ยถุงหยังเพิ่นเก็บติ่งไว้ <laughs> รอรถ รถก็เอาไว้หน้าบ้านอโลดี เพิ่นเลยอยากฟ้าวมาเพิ่นบ่ได้เมียนรถว่าซั่นจักเพิ่นฟ้าวคัก ปิ้งกบ มานี่เพิ่นเลยว่าอยากตำบักหุ่งที่แรกว่าสิ ป่น ไอ้ตั้งอยากแกงหน่อไม้มื้ออื่นจั่งแกงว่าซั่น อีแม่กินข้าวกับหยัง ยายบัวแหม
จัก
ไปตำพุ่นบ่ มีเคียงตำบ่ ให้อากินนำบ่ มีคนอยู่หันอยู่บ่
ป้าดมมั้ง
ติ พ่อลุงไปไสล่ะเอิ้นมาหันอยู่ไส
<laughs> อยู่เรือนนำกันสองคนมาถามพ่อลุงนำหลาน
บ่เพิ่นไปไสบางหันเพิ่นเว้าอยู่นี่ล่ะ
จักแหล้ว บ่พอสุกแล้วบ่ยะเนี่ย
เดี๋ยวบักหุ่งกับฝานไว้แล้วบ่ทันได้สุกให้มันอันนี้ก่อนแหน่ โอ้ย นี่บ่โตขึ้นฮอดนี่
อืม หาหน่อย
เอ้ย
ยุบ
คือฮอดเด็กน้อยบ่ พิมคือฮอดเด็กน้อยเนาะ คือฮอดเบิดทุกคน ปิ้งกบเขาก็สิอยากวะ
โห
อีหลีตัว อ้ายแฮ่งอยากเด้ อิด
ว่าแม่นเด็กน้อย
ไผบ่มักปิ้งกบเนาะ
อั่น
อยู่กรุงเทพมีแต่โตพี่ บ่พ้อตัวน้อยจักเที่ย มาฮอด มานอนคืนอยู่หั่นก็มาออมกบกินอีกก็แซ่บ
นอนคืนอยู่ไสอยู่นั่น
อยู่อันอยู่โคราช อยู่บ้านอาน่ะแหม
ได้กลับบ้านแล้วบ่
ได้หยังมาอีก
ไม่เห็นป่าให้เลย
เห็นหกคัก
คือบอกกันโอ้กลับไปเป็นลูกพยาบาลเลย
จักแม่นอีหยังแหน่ อีหยังล่ะนั่น
ว่าผมอยู่ที่วัดตรงนี้ครับ
เอาผ้าห่มมาหยัง
ผมต้องจำอยู่ที่นี่
เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเดี๋ยว
อ๋อคือไปทางนี้ไม่ใช่
จังไป เอาเฮ็ดจั่งใด
พ่อเราบอกว่าจะฟัง โจ้ลูกก่อน
กะสิ ผ่านมาคงสวัสดี โอ้ เพิ่น
โซลูพยาบาล
ผู้ใหญ่บ้านเก่าเดี๋ยวเพลงเพิ่นเขาแต่งเพลงให้เพิ่นอยู่พี่น้องอันผู้ใหญ่บ้านเก่าแต่งถือเจ้าของล่อผู้สาวจำหน่อยล่อจนเบิด
ว่าหยุดเจ็บ
<laughs> ก็แต่งให้แหม
ไปรอให้ฟังดอกก็บางเทบาที่อัดไปฟัง
เพิ่นสิหัดเพลงนั่นละบาดต่อไป
ในบ้านเก่า
เพลงผู้ใหญ่บ้านเก่า
ฟังกันเกินมา
เกินรักบาทก็ดัก
โน่นพุทธคนน่ะ
โอนคือรอบ่คือเป็นจังได
<laughs>
กัน
คือตำรวจสมัยเก่าเนี่ย
พา
เออใส่จุด
กันพาให้ ทางในแล้วไม่พา
เอา
อัน
ไป
กันไว้เฮาสิเขาจั่งใดบัดนี้
อยู่
คนออกตัว
เฮียนอันผู้ชายอยู่นะพี่น้องเฮียนรถสิท่วมถิ่มเบิด
เฮียนหยังสิไปท่วมทิ่ม
มันจักอีหยังเหล่ามาไว้มา
อิหยังท่วมแหม
ของท่วม เดี๋ยวมื้อหลัง อัน
มื้อใด
จังเบิ่งทางไปทั่วเฮียนอีก มันกว้างอยู่พี่น้องมันขี้คร้านเมียน <laughs> อยู่
เว้าตรงคัก
เว้าตรงตัวบ่ได้ยายบ่ได้ตัวได้อำเด้ มันอัน ลงไปพุ่นมันเพิ่นบ่ได้นั่น
บ่ได้อันนั้นเด้อพี่น้อง
<laughs> อยู่พี่มาแล้วยากยายแล้วบาดที่นี่ยาก อยากบ่
บ่พอสุกแล้วบ่หอมหอม
นี่มันยังทางนี่ ทางนี้บ่ทันสุกอยู่นี่
สิ้นแบบเอาหลายๆโตมาเย็บกันเนาะ
เอาเพิ่นสิลำ ใส่เบิ่ง
ยังอยู่เพี้ยน เป็นเพลงพยาบาลเก่าอยู่อ่ะ
คิมละของอยู่นี่อันห้าวอยู่ไสมีเบิดห้าวเสียห้าวผ้าในห้องสองห้องก็มี
เอาที่เกิน เพลงพยาบาลเก่าให้ฟัง
เกินค่ะแม่
ยัดเจ็ดสองลงไปบัดไปอัดเพลงพยาบาลเก่าแล้ว พยาบาลเก่าแถมเท่าผมขาวเครื่องหัว
ผมขาว
<laughs> เครื่องหัว
ลูกสาวรุ่นหลานมาตัวเที่ยวยอมแต่หัวดำอยู่เบิดปี
เออเออ
นี่นะครับมีแต่ว่าบ่เท่า
นี่
นี่แหละครับเดี๋ยวจะอัด
เอาคือเอาหน่อยแท้
มันลงไปเนี่ยครับ
เอาแล้วก็ถ้า
นะ
พี่น้องหน่อย
ฟังยามอัด
กัน
คัน
แล้วตัว
เนาะ
พ่อตอนเนี่ย
เว้ากับเขามีแต่อายแต่พี่ มือสาวใส่กะบ่ให้บ่ตีผู้เฒ่าใจดีพันยังว่ายังว่า
ผู้แต่งนั่นแหม่พี่น้องก็คือได้
ผู้บ้า ผู้ใหญ่บ้านเก่า
โอ้ให้เพิ่นร้องให้มันจบก่อน
ลูกสาวสำน้อยรุ่นหลาน ไผห้ามไผเว้าบ่ฟัง ย้อนเสียคำหวานเขานั้นหวานให้ ว่ามีใจมาโดนมีเมียบ่สนเป็นเมียน้อยก็ได้ หักเขาแพงนั้นแห้งเขาหลายบ่มีกะขายจำให้จำนา พอแล้วครับพอแล้วพอแล้ว
เอาเพลงออกจากชีวิตจริงวันนี้
สมน้ำปืนแน่ <laughs> ประเดี๋ยวอยู่ผู้เดียว
เขาแจ้งให้ได้หรอผมแจ้งเอาเนาะ อาจารย์
ไปตำบักหุ่งกันเลย
อาจารย์ก็แต่งให้ได้อีหลี
ประสาทคอมพิวเตอร์ครับแจ้ง ผู้พันแจ้งให้วีรพงษ์วงศิลป์หลายเพียงน้ำกันครับ
วันถือเขาหลอกคือเพิ่นแต่งให้อีหลีบ่
แม่น
จนเบิดเดียตะดาก
ผมมันบ่เป็นหยังหรอกเพราะเห็นพยาบาลเก่าไปเขียน
เขาหลอกเพราะว่ามันมีเงิน
เจ้าลูกเต้า ลูกฮักเขาเลยเรียนมาหาเป้าเขาแจ้งเพื่อให้เลยครับ
ได้
รอดจะฟังเลยครับลงไปกรุงเทพอีกจัก อาทิตย์สองอาทิตย์อาจจะลงไปอยู่ เพราะว่าเบียกแล้วไปแล้ว
คันเอามาแล้วได้เบีย
เอาแต่ยังวานปุ๋ยนี่ เขายังว่ามาวานปุ๋ยแต่บ่มานำก็ว่าจะมาวานปุ๋ยได้ล่ะ ก็บ่ไปก็บ่มาหยังเลยก็แห่งเดียวไปสิซื้อหัวเลี้ยงอยู่ แล้วแต่
เบิ่งพฤติกรรมก่อน
พฤติกรรม
ไอ้กลับในไม่กลับมีเวทอยู่บ่
พฤติกรรมการงานนี่แหม สิเป็นจั่งใด
อ้าวบอกพี่น้องไปทาตอนตำบักหุ่งโหลด
พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งถ้า กินตำบักหุ่ง ตำบักหุ่ง ปรุงแล้ว บ่ได้ พ่อใหญ่น้อยว่าใครจะตำบักหุ่งว่าซั่นเฮ็ดแนวกิน <laughs> เออ
ย่องหรือเปล่าให้อยากอาย
บ่เพิ่นเว้าเพิ่นว่าใครแต่ตำบักหุ่งไปซื้อกินไสก็บ่คือยายหงตำมาซั่น
ว่าแหละ
มันอยู่นำกับผู้มักเด้ ลางเที่ยมันก็เป็นน้ำปลาแดกเฮาเด้ ปลาแดกบ่แซ่บตำจั่งใดก็บ่แซ่บ แม่มันเนาะคือกินเป็นตาเค็มแต่เนาะ <laughs>
ตำกะตำอีหลีอีหลอเบิ่งเนี่ยตำคัก
ตำน้ำกรุงเทพนั่นเพิ่นบ่มัก
ตำตั้งใจคัก
เขาใส่น้ำตาลบ่
ใส่น้ำตาลนี่เพิ่นสิบ่อยากเลย
ตาลมันกระเทียมดอง
เอาอันนั้นมาแน่พระพี่มาแน่
ทับพี่ พอละพี่
ตำบักฮงใหม่ๆปิดจากต้น
ย่างมันบ่ซื้อจักเทื่อ
จากต้นอยู่เฮียนเด้อ
เอาส่วนดีกว่า
มา
ย่างคือไปตำเอาว่ามันซื้อมันแซ่บ
เมื่ออันไปอยู่ตัวโรงพยาบาล
เออ
ว่า
แต่ว่าอยู่ไป
พ่อกับแม่กับ
แทนแม่ในนางว่าซั่น
ว่าสิอันไปเฮียนพ่อใหญ่น้อยว่าคือบ่เห็น
แทนพ่อแน่ซั่นว่าสิไปแล้วล่ะบัดนี้มันลาบ่ได้
อันเทิงย่านอันนั่นย่านลูก
อืม
กับหมู่สิไปกะอีกก็ว่าอันบ่ทันได้ให้ยามหลานลูก
อย่าไปเถอะว่ามันบ่ทันได้ออกมาอยู่มันอยู่ในห้องอบอยู่เขาว่า
เขาห้องอบตัวเขา
ก็เลยบ่พากันไปเลย
อืม
บัดนี้สิมา
จาก ตำบักหุ่งบักพริก บ่แดง มัน แต่ว่ามันก็แซ่บอยู่มันหันบักพริกบ่แดงคือ
บ่ได้กินลาบไก่โดนเลย ลาบไก่
มากิน
เอา
กลายไปจะมาบ่เห็นหมอเรื่องแย่งไป
ฮะ
เห็นหยัง
ถังนั่นเรื่องแย่งว่ะ
อืม
เอาไปมาใส่อีก
อสมเขาไปกวด
ในกระเป๋ายาย
ปวดได้เลยคือหยาบหยาบลง
จะกินกับว่าท่านได้กวด
มาเข้ามา
เอา
กิน
ลาบไก่กับมี
ลาบไก่
ไก่มาใส่ถือกับต้มน้ำใหม่ด้วยนะใส่เจ้าของนี่
พุ่นพิมพ์ตั้งไว้
มา คนแซ่บ โอ้ย
นั่งกินข้าวกับครอบครัวมื้อนี้
เขา
มา
ฮอดบ้านมื้อแรก
บ้านแล้ว บ้านแล้วคือมือแท้ครอบครัวนี่เลย เวนหูแท้
ยับใกล้ๆกันแน่
โอ้ยอย่าไก่เลยตัวกูเคี่ยงกินเขา
มันบ่เข้ากล้อง
อย่ามามันบ่เข้ากล้องหรอก
คือมือแท้สีกูมาทำบุญทุ่มอยู่บ่ เฮ้ย
คนซ้ำมันก็ซ้ำคือเก่าน่ะ
มันทำอย่างนี้ละมันยังบ่นั่น
อามาไหม
ซ้ำทุ่มมันก็บ่อึดผู้สาวดอก
นี่ นี่หาไม่นะ
ใช้อันนั้นเจ้า
เหนียวนี่แหล้วมา พอดีว่าคือบ่ด้านหน้า
แม่
คิดบ่เห็นเจ้าของบ่ด้านหน้า
ไข่มันหั่งบ่นี่
บ่ด้านหน้าได้ของไม่คิด
บักพริกบ่แดง
เปิดไงอารมณ์โอ้ตายตายตายโอ้ยแต่ผมมาเจ็บหรอกมันขาวไปนี่ ว่ามันดูดไปให้นี่
พริกก็เบิดพ่อพริก
มันส่วนดูดส่วนกินนี่ เปิดเอาไว้เอ็ม
เปิดแล้ว
ห่วยห่วยห่วย บอกให้มันเนาะ
มามา
เด้อพี่น้องกินข้าวเด้อมา
ต้มหน่อไม้เอาขออยู่หลังบ้านอยู่หน้าบ่ทันได้เปียวอยู่มีบ่บุ
มากินข้าวอยู่ เอาไปบางอย่างมีหลายอยู่
พี่น้องหลาย แบ่งพี่น้อง
กินด้วย
บ่เจ้าของบ่ได้อยู่
บ่แพงหรอกนะกิน
นั่งเลยป้าดมนั่งเลย
โอ้ย
มาเห็นมา
ยับเข้าไป
หลบกล่องจังเลยกัน
พี่น้องให้นี่มีหมูกินกัน
ต้องลบหลัก
เปิดพัดลมกับว่าหันไปหาเพิ่นเปิดหันไปใส่
พี่น้อง กินข้าวน้ำกันบ้านน้องทีมเมื่อนี่
นี่ล่ะบ้านน้องคิม
ปิ้งกบ
น้องคิมขี้ดื้อ
มีลาบไก่
ขี้ดื้อบ่จริง อึ๊บไปปุ่นมันขี้ดื้อ
ว่ามันเก่งคือหยังเพื่อน
เออ
ขับรถอัน
โอ้กินแม่งติดจานเลยแหละ
ส่งเขา ขับรถส่งกับแจนได้เจ๋งบอกทีเดียวบอกคิม
อืมนั่นแล้ว
จื้อได้อะ
เส้นทางตรวจตรวจตรวจได้บ่ติ
อืม
ครับ
ก็ตัวบายขนาดนี้ก็เราได้เออ
มันบาดจะเคลียร์เรื่อง
มันไม่ไหวแล้ว
อาอยู่เด้อ แต่เก่า หมู่นี่บ่ได้
กินได้ไหมอัดได้ไหม
นับเข้ามา
ยากันยุงไว้นี่เด้อนี่
อัดไปนี่แต่มันบอกว่าได้พวกนี้เพิ่นเลย
ว่าเขาเมืองกอง
บ่เขา บ่เขาดอก
ซุ่มนั่นบ่ถือกล้องเลย
มาในแม่ล่ะ เดี๋ยวมาพี่
บ่ถือก็บ่ถือเพิ่นท่านอยากออก
เทียบ
เพราะท่านอยากออก
ติ
มันมีจะออกแม่ต้องจิ้มท่านออกบ่
ขี้ไล่ไม่อยากเข้ากล้องดอก
มันเกี่ยวกันเนี่ย
เดี๋ยวมีส่องกับของ
ซ่องกับของมีเหรอเด้อกับลูก
อืม ต้นตัวบ่
อืม
หนังใส่ว่า ไปหรอก ลาบไก่อัน เอาไก่ในฟาร์มจ้ะ
รอน้ำพี่น้องแน่นอนยาย
ไก่หยังบ่ฮู้เลยในฟาร์มมันเฮ็ด
กินข้าวพี่น้องแซ่บแซ่บอยากกินปิ้งกบ
โอ้
อืม
ลาบไก่ก็มี
เบิดอาหารอีสาน
ลาบของไปกรุงเทพกับบ่แล้วของอีสานพี่น้องไปหาตลาดอัน
อืม
ของอีสานจนได้
นี่หอกไข่พวกผม เอาพวกผมมาลวกผมมีแต่ไข่
อัน แนวมากันนักเที่ยไปตลาดไปหาบักไข่ผำ
อืม
บักไข่ผำอัน
ดอก ดอกมัน มึงไง จะเป็นไข่พวกผมด้วยมันกินของเราแข็งเลย
ไข่มันก็เอาอ่ะอ้นดอกมันก็เอาบ่เด็ดทิ้ง
ตัวมันมีมันแก่
อืมกินกันยัง
ซุ่มบ่ถึงกบ
อืม อืม
อันนี้ก็กินน้ำกันนี่ก็จะลูกไม่ใช่พี่น้องกันนั่นแหละ
ถ่ายไว้ถ้าเบิ่งกับของว่าง
อืม
บ่หาว่ามันของบ่ได้ละ เอาลงก็มาตัวเดียว
อืม
อิหยัง
อืมจื้อเอาได้
คุยคุย
ขายืดขึ้นมา
เอาอันนี้
ยัง
ตรงคุง
ต้นไม้คุย
มันตำบักหุ่งค่ะ
ได้แล้ว
เดี๋ยวว่าบ่เผ็ดมันสิบ่เผ็ด
อันนี้พอดีอยู่นี่
แซ่บอยู่เด้
อืม
ตั้งแต่หลัง
บักพริกอันนั้นซื่อ
ว่าเอ็มเนาะเดี๋ยวจื้อคือเล่นกินน้ำมันจะ
แดง
ๆเบาข้าวกินแห้งกัดหน่วยพอ
เบิดเบิดคือเก่าบ่
บ่กินน้ำมันได้เลย
จำก็แดก
นี่แหละนะ
อืม
กินดีเด้อ
กินเป็นแซ่บ
บ่อีกนะว่าให้จะให้เพิ่นเฮ็ดลงคลิปเพิ่นกินเก่ง
อันนั้นนะเพิ่นเห็น
แดงครับอยู่
เพิ่นเห็นช่วงนี้อัน
ไปว่าเดี๋ยวเพิ่น
ท้ายตับ
คือ
อยาก
เนื้อมันเป็นจุ
โอ้ย
ว่าสิซื้อมาอยู่
เพื่อมี
แช่ไว้มาเป็นน้องสอ
เพิ่นอยากเป็นในหอยขมิ้น
ทีนี้ล้อมคอกนอนอยู่หน้าเอา
เออมันล้อมคอกมา
ทีนี้ล้อมให้สิเช่าเฮ็ดอ้อยไหมครับที่ตรงนี้นี่ไหนสิเช่าเฮ็ดอ้อยแล้วก็สิเฮ็ดคอก ไฟ
ตำบักหุ่งแซ่บอีหลี กินสองคน นี่ล่ะพี่น้องแซ่บแซ่บ
เอาไว้จะมา
บ่ปิ้งกบบ่ได้กินจักแค่ไปอยู่กรุงเทพ7 เดือน
โอ้เก็บอยู่บ่
7 เดือนผู้เดียว
เฮ็ดกันได้ขอมา2 ปีไปเรื่อย
7 เดือน
จนดอนตีให้ตัวยังจือทางมาบ้านได้อยู่
ว่ามัน2 ปีแล้วจะไปที่อยากไป
เอาฝากกดไลค์
เอาแค่นี้แหละเนาะพี่น้อง สวัสดีจ้า
ครับ